อยู่ตัวหนึ่งนะคะแล้วเราจะนำไปใช้ประโยชน์หรือบอกองค์ประกอบที่อยู่ในโมเลกุล เวลานำไปใช้ประโยชน์อาจจะ เนาะใช้เยอะ เกษตรทางเกษตรอาจจะใช้เยอะเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นการบอกถึงองค์ประกอบที่อยู่ในโมเลกุลนะคะแต่บอกออกมาในรูปของร้อยละ นะคะบอกว่าการหาร้อยละหรือการหาเปอร์เซ็นต์ของธาตุที่อยู่ในโมเลกุลจะหาจากสมมุติเราอยากหาธาตุไหนก็ตาม นะคะอยากรู้ว่าในสารประกอบนั้นมีเปอร์เซ็นต์ของ A อยู่เท่าไหร่ เราจะหา เอาง่ายๆเมื่อเทียบกับมวลโมเลกุลเพราะฉะนั้นตัวหารจะเป็นมวลโมเลกุล เห็นไหมคะจำนวนโมลหาโมลต้องรู้มวลโมเลกุล หาเปอร์เซ็นต์ต้องรู้ มวลโมเลกุลเช่นเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นเห็นอะไรมาต้องพยายามหามวลโมเลกุลของ สารประกอบให้ได้ถึงจะคำนวณอันอื่นต่อได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการหาเปอร์เซ็นต์ตัวหารหารด้วยมวลโมเลกุล ส่วนตัวเลขข้างบน เป็นจำนวนอะตอมของธาตุที่เราสนใจ คูณด้วยเลขมวลของธาตุนั้น ใช่ไหมคะ ยกตัวอย่าง นะคะ มีโมเลกุลสารอยู่ตัวหนึ่งนั่นก็คือ CH4 อันนี้คือ มีเทนนะคะเป็นแก๊สมีเทนนะคะ มีเทนถามว่าในโมเลกุลนี้ มันมีองค์ประกอบอยู่สองธาตุใช่ไหมคะ มีคาร์บอนกับไฮโดรเจน เราอยากรู้ว่า มันมี คาร์บอนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มีไฮโดรเจนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวิธีการหา มีสูตรนี้ใช่ไหมคะ คิดเทียบเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อย่าลืมคูณด้วย100เข้าไปด้วย นะคะเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้น จะหาเปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจน เขาบอกว่าจำนวนอะตอมของ A เพราะฉะนั้นก็คือจำนวนอะตอมของไฮโดรเจนกี่อะตอมคะ4อะตอมเพราะฉะนั้นก็เป็นเลข4คูณด้วย เลขมวลของ A นั่นก็คือเลขมวลของไฮโดรเจนเป็นเท่าไหร่ เป็น1ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือ4คูณ1คูณด้วย100หารด้วยมวลโมเลกุลของมีเทนเห็นไหมคะแสดงให้ดูแล้วตรงนี้ เอิญสลับนิดนึงนะคะใครตามไม่ทันอันนี้เลข12คือของคาร์บอน ใช่ไหมคะส่วนข้างหน้ามี4อะตอมของไฮโดรเจนเลขอะตอมของมันเป็น1นะคะเพราะฉะนั้นก็คือ4คูณ1บวกกับ12ได้เท่ากับ16เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลเป็น16ตัวหารมีค่าเป็น16นั่นเองนะคะมวลโมเลกุลเป็นตัวหารตัวเลขข้างบน เลข4ไฮโดรเจนมี4อะตอมมวลโมเลกุลเป็น1นะคะก็จะได้เปอร์เซ็นต์ของไฮโดรเจนออกมาทำนองเดียวกันเราอยากหาเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนตัวหารยังเป็น16เหมือนเดิมใช่ไหมคะตัวหารยังเป็น16จำนวนอะตอมของคาร์บอนมี1อะตอมใช่ไหมคะเลขมวลเป็น12เพราะฉะนั้นเราจะได้เปอร์เซ็นต์ของ คาร์บอนในโมเลกุลของมีเทนออกมา อันนี้เป็นกรณีที่เราจะหาร้อยละองค์ประกอบในโมเลกุลเอาไปใช้ประโยชน์ตรงไหน เห็นไหมคะครูบอกว่าเมื่อกี้ครูบอกว่าใช้ประโยชน์ในทางเกษตรค่อนข้างเยอะมีตัวอย่างแบบฝึกหัดตัวนี้เห็นไหมคะ ใครอยากทวนการหามวลโมเลกุลเห็นไหมคะ อ๋ออีกนิดนึงละกัน ตอน ชั่วโมงก่อน เราจะมี สัญลักษณ์นิวเคลียร์บอกใช่ไหมคะ แต่บางครั้งในโจทย์เขาจะบอกออกมาในรูปนี้ บอกออกมาในรูปนี้เป็นตัวบอกเลขอะตอมมาเรียบร้อย เพราะฉะนั้นความหมายตัวนี้ถ้าไปเทียบกับกรณีหาโพแทสเซียมไดโครเมตไม่งงนะคะยกตัวอย่างของ K-39 ความหมายคือ โพแทสเซียม แล้วก็มีเลข39อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนโอเคเนาะ เลข39ตรงนี้เขาอาจจะเขียนในรูปนี้หรือเขียนในรูปของสัญลักษณ์นิวเคลียร์ในโจทย์ที่ผ่านมาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือบอกเลข อะตอมมาเรียบร้อยแล้ว โพแทสเซียมเท่ากับ39แคลเซียมเท่ากับ 35.45 ซัลเฟอร์ไม่ใช่แคลเซียมคลอรีน 35.45 ซัลเฟอร์ S เท่ากับ32แล้วก็ออกซิเจนเป็น16โอเคนะคะบอกได้2แบบบอกแบบนี้ก็ได้แบบบอกที่เป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้มีให้ไปทวนกรณีหามวลโมเลกุลอันนี้หาให้แล้ว โอเคนะคะเผอิญว่าสูตรมันอันนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นใครสงสัยหรือใครงงไม่ต้องงงนะคะสูตรจริงๆมันคือตัวนี้เลข2กับเลข4เป็นตัวห้อยนะคะ ใช้ประโยชน์ตรงไหนเขาบอกว่ามีปุ๋ยอยู่2ชนิดปุ๋ย A องค์ประกอบเป็น KCl ปุ๋ย B เป็น K2SO4 KCl คือโพแทสเซียมคลอไรด์ K2SO4 คือโพแทสเซียมซัลเฟต คราวนี้ ถ้า ปุ๋ยทั้งสองชนิดนี้ มันมีองค์ประกอบโดยมวลเท่า เพราะฉะนั้นดูปุ๋ย A ปุ๋ย A KCl เพราะฉะนั้นเราจะหาเปอร์เซ็นต์ K ออกมาซิ ได้เท่าไหร่คะ จากสูตรจำได้ตัวหารเป็นตัวไหน ตัวหารคือมวลโมเลกุลใส่เข้าไปใช่ไหมคะ 74.45เราหามวลโมเลกุลมาแล้วใช่ไหมตัวหารเป็นมวลโมเลกุล ตัวข้างบนเป็นอะไรคะ เป็นจำนวน K ในสูตรเป็นเท่าไหร่คะ1เห็นไหมคะมี1ตัวตัวห้อยเป็นเลข1เลข1เขาไม่เขียนใช่ไหมคะถ้ามันไม่มีมันคือเลข1คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วยเลขมวลของโพแทสเซียมนั่นก็คือ39นั่นเอง ได้ไหมคะ ได้เพราะฉะนั้นถ้าครูเปิดไปมันเร็วอะครูเขียนตัวเลขตัวลายมือสวยๆไปแล้วกันนะคะ เราก็คูณตัวนี้เราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวครูเปิดให้ดูตัวสาร B ก่อนปุ๋ย B ก่อน ปุ๋ย B เวลาจะหาเปอร์เซ็นต์ K หรือเปอร์เซ็นต์โพแทสเซียมหายังไงนะคะจำได้ไหมสูตรในการหาตัวหารเป็นอะไรคะ ตัวหารเป็นมวลโมเลกุลมวลโมเลกุลของโพแทสเซียมซัลเฟต174เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็น174เป็นตัวหารใช่ไหมคะ ตัวเลขข้างบนใส่อะไร อันแรกดูสูตรค่ะ โพแทสเซียมมีกี่ตัว2ตัวใส่เลข2เลขอะตอมของโพแทสเซียม39ก็ใส่39ได้ไหมคะการหาเปอร์เซ็นต์ เราก็คำนวณออกมา ได้นะคะ ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ออกมา2ตัว เห็นเปอร์เซ็นต์แล้วเลือกตัวไหนดีคะ เลือกตัวไหน เหมือนกับเกรดเราเลยนะคะ
เลือกตัวแรกครับ
ตัวที่สาม
เลือกเหมือนเกรดเลยนั่นก็คือเลือก ปุ๋ยชนิด
ตัวแรก
A ใช่ไหมคะเพราะอะไรคะเปอร์เซ็นต์มันจะสูงกว่าเห็นไหมคะ
เปอร์เซ็นต์
การหาเปอร์เซ็นต์ของธาตุในสารประกอบนะคะเป็นตัวช่วยเราได้นะคะ ทันไหมพยายามไปช้าแล้ว หลังจากที่มีคนเบรก อีกตัวอย่างหนึ่ง นะคะ มีกรดฟอสฟอริก H3PO4 มีกรดชนิดนี้ปรากฏว่ากรดชนิดนี้นอกจากใช้เป็น ตัวช่วยในการซักล้างใช้เป็นปุ๋ยผสมในยาสีฟันและยังผสมในเครื่องดื่มในน้ำอัดลมนะคะมีสารตัวนี้นะคะเพราะจริงๆแล้วบอกว่ากินน้ำอัดลมแล้วทำให้มีโอกาสทำให้ฟันผุได้เพราะว่าในน้ำอัดลมมีกรดตัวนี้อยู่นะคะ อันนี้เขาให้หาเปอร์เซ็นต์ของแต่ธาตุ หาได้ไหมคะน่าจะได้ อันนี้คำนวณมวลโมเลกุลให้เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมมวลโมเลกุลมันคือตัวหารนั่นเอง ใช่ไหมคะที่เหลือเป็นไงคะตัวข้างบน ตัวข้างบนถ้าเป็นไฮโดรเจนเปอร์เซ็นต์ไฮโดรเจนดูสูตรค่ะตัวข้างบนใส่เลขอะไรดี มีไฮโดรเจน3อะตอม ไฮโดรเจนเป็นเท่าไหร่ อันนี้ใช้แบบละเอียด นะคะโจทย์ให้แบบละเอียดเราก็ใส่ละเอียดไป โอเคเนาะมีจุดให้ด้วยนะคะบางอันไม่มีจุดเราก็ไม่ต้องใส่ ละไว้ แล้วกันตัวข้างล่างใส่เองนะคะ 97.96 เอาเดี๋ยวงงใส่เป็นหนึ่งตัวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหาวิธีเขียนใหม่ อันนี้เขียนแบบนี้ไปก่อนนะคะ ได้เนาะคำนวณออกมาได้เปอร์เซ็นต์ ทำนองเดียวกันครูเขียนแต่ตัวข้างบนแล้วกันลืมหนึ่งอันลืมคูณด้วย100ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขียนเฉพาะข้างบนถ้าเป็นฟอสฟอรัสมีกี่ตัวคะ มีหนึ่งตัว ฟอสฟอรัสคือ 30.97 ส่วนออกซิเจนจำนวนออกซิเจนมี4ตัว แล้วก็ เลขมวลเป็น 15.99 โอเคนะคะพาเขียนเฉพาะตรงนี้ที่เหลือเติมเองนะคะ จริงๆมีให้ ตัวเปิดไปแล้วงง ลบตรงไหนนอกปะเนี่ย มันต้องลาทิ้งทีหลังนะคะ รู้สึกจะสับสนกันไปหมดแล้วตีกันหมดหรือเปล่าตัวเลข ได้ไหมคะตามทันไหมทันเนาะ ครูพาทำ เฉพาะใส่ตัวข้างบนเข้าไปนะคะตัวข้างล่างก็เป็นมวลโมเลกุลหาร ทำทันไหมคะ
ทันค่ะ
ค่ะเสียงต่ำเสียงดังน่าจะเด็ดครูไม่ใช้ไมค์เลย
ก็ไม่มีใครเน้นว่าเสียง
ไม่มีใครว่าเสียงค่อยเลย มีนักศึกษาบอกว่าเสียงดังแล้วไม่ต้องใช้ครูก็เลยไม่ใช้ วันนี้ครูใช้ไมค์เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเสียงดังมากลดเสียงเองแล้วกัน